การเดินทาง ที่เริ่มต้นด้วยความรู้สึกของหัวใจที่ ยิ่งใหญ่ ความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความปรารถนาแรงกล้า ที่จะใช้ชีวิต อย่างมีคุณค่าบนโลกใบนี้ มันคือความรู้สึกที่ผมกำลังค้นพบจิตวิญญาณของตัวเอง ในดินแดน ไกลสุดขอบฟ้าที่แคชเมียร์ จาก จุดเริ่มต้น ที่ประเทศไทย จนถึงเส้นทางสายใหม่ The Silk Road ที่ปากีสถาน ผ่านเทือกเขาคาราโครัมไฮเวย์ จนไปถึงหุบเขาบาบิยอนในอัฟกานิสถาน จนถึงความรู้สึกของความเป็นชีวิต ที่เรากำลังสัมผัสกับจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริง มันคือความรู้สึก ที่ผมได้ ตาตรึงและซาบซึ้งตัวเองอย่างลึกซึ้ง ซึ่งนั่นหมายถึงการค้นพบชีวิต ที่เต็มไปด้วยลมหายใจแห่งความปรารถนาแรงกล้า ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และงดงามบนโลกใบนี้ นี่คือภารกิจของการค้นพบตัวเอง นี่คือจิตวิญญาณของการค้นพบ ความรู้สึกที่ทรงพลัง มันคือหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ที่ผมกำลังตระหนักรู้ถึงความหมายของการมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ และมันคือ ปณิธานและความใฝ่ฝันอันยิ่งใหญ่ ที่ไม่มีวัน หมดอายุ ที่ผมกำลังรู้สึกกับชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง